ไอ้กุย เดี๋ยวในมึงก็ไปเที่ยวทะเลกันไม่ใช่เหรอ แล้วนี่เราไปทำอะไรบนยอดดอยเนี่ย ฉันคิดว่ามันน่าสนุกดีนะ ฉันได้หนมจากกระเป๋า มันมีแค่นี้มึงก็ทำอะไรได้ นั่นดูฮอนเซ่ เด้อ กูบอกว่าไม่เห็นมี ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องห่วงนะ แค่เราตอนนี้ดี ตอนแรกเราได้มหัศจรรย์ของหิมะ มหัศจรรย์บ้าอะไรล่ะ ประเทศเราไม่มีหิมะ บ้านเรามีแต่ลูกเห็บนรก ฮะ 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 โอ้ ไม่คิดว่ามันตั้งแต่ 5 ชั่วโมงเลย อ่ะ เฮ้อ แกเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่ตาย แต่ขาฉันเลยเป็นขี้เลย สวยแล้วไง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เจอกับแบบบ้าเลือด ไม่งั้น ไม่งั้น ฉันจะโยนแกนะ ยังไง ห้าม โอ้ เอ๊ะ ปาของใส่หมา ฮอนมันก็แค่ป้องกันตัว มันผิดตรงไหน มันเป็นเรื่องธรรมชาติของน้องหมา มันทำน้องหมาหนึ่งตัวเจ็บ น้องหมามันจะมาแดกมึง มีอีกชีวิตรอดก็คือทางเดียววิ่ง หรือไม่ก็ขอโทษ ฉันขอโทษ อ้า อ้า แล้วยาอย่างนี้ก็ทำอะไรได้ไหมอ่ะ ถ้าอย่างนั้น ปาของออกมาเร็ว ทำยังไงต่อ รีบปาของเอามากระเป๋าอะไร ตอนนี้ก็กำลังถูกกินอยู่ อ้า อ้า ครั้งนี้ก็มีอะไรโยนปาของมาสิ แครอท หัวหอม ซอสมะเขือเทศ ผงชูรส ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์ นี่เอาทำอะไรบนยอดดอยเนี่ย ฮึ ฮึ ตึง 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 เราจะอยู่ในเดิม ไอ้ โอ้ อันนี้ไปเช็ค มึงเป็นอะไร เออ อา อา คือ อา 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 คือ เท่านี้ก็ได้แล้ว เย้ ตรงนี้ นาย ให้ฉันทาย แกแดกเพื่อนฉันหมดแล้วใช่ไหม ไอหมาทุเรศ ปืดปืด โอ้แม่เจ้า นั่นรถเมล์ อันรอดแล้ว อ้า ดึง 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 ดึง